ดวงชะตาชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่สำคัญสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เนื่องจากดาวเคราะห์สำคัญหลายดวงเคลื่อนย้ายอย่างมีนัยสำคัญในแผนผังดวงชะตาของคุณค่ะ โดยเฉพาะดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีที่มีบทบาทในการสร้างโอกาสและความท้าทายในปีนี้ชาวราศีตุลจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทั้งการงาน การเงินความรัก สุขภาพและชีวิตส่วนตัว ซึ่งหากสามารถปรับตัวและวางแผนได้อย่างเหมาะสมแล้ว คุณจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายและโอกาสเพื่อความสำเร็จในทุกๆด้านเลยล่ะค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีตุลจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในด้านการงานอย่างชัดเจนเลยนะคะหลังจากปีที่ผ่านมาอาจจะเผชิญกับความไม่ราบรื่น ปีนี้จังหวะดวงดาวเริ่มหนุนส่งในหลายๆด้านค่ะ โดยเฉพาะด้านการงานถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุล ดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมความก้าวหน้าในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การเจรจา และการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน รวมถึงมีโอกาสเลื่อนขั้นหรือได้รับหน้าที่สำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่ส่งผลในช่วงต้นปีก็อาจจะทำให้เกิดความกดดันในเรื่องของการรับผิดชอบ คุณอาจจะต้องเผชิญกับงานที่ท้าทาย หรือมีภาระงานที่มากกว่าปกตินะคะ แต่หากคุณมีความมุ่งมั่นและอดทน คุณจะสามารถผ่านไปได้ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง อยากแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ทักษะการสื่อสารและความสามารถในการประนีประนอมให้เป็นประโยชน์ ที่สำคัญเลยคืออย่าลังเลที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ และหากว่าคุณคิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือขยายงานที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ ปีนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ ธุรกิจที่เคยติดขัดในปีก่อนจะเริ่มเห็นโอกาสและความสำเร็จ เป็นปีแห่งการลงทุนและโอกาสในการเติบโตนะคะ โอกาสในการขยับขยายทำให้คุณได้คิดและทำสิ่งใหม่ๆที่มีความสำเร็จรออยู่ ส่วนข้อระวังในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในช่วงครึ่งปีแรกก็อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วน หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่บ้างนะคะ หากทำเองหรือลุยเองคนเดียวจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่หากว่ามีหุ้นส่วนก็อาจจะเกิดข้อขัดแย้งได้ง่ายๆ ดังนั้นก็ควรจะระมัดระวังและตรวจสอบข้อตกลงต่างๆให้รอบคอบนะคะ ไปดูกันที่การเงินกันบ้างเลยค่ะ เรื่องของการเงินชาวราศีตุลในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่อนข้างสมดุล ดาวพฤหัสบดีที่ส่งผลในด้านทรัพย์สิน จะช่วยสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้ค่ะ โดยเฉพาะจากการลงทุนหรือโครงการระยะยาว คุณอาจจะมีรายได้พิเศษจากแหล่งที่ไม่คาดคิดก็ได้นะคะ อย่างเช่นการได้รับมรดก การขายทรัพย์สิน หรือว่าการทำงานเสริม แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์ก็เตือนให้คุณระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจทางการเงินที่ไม่รอบคอบนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางปี ดังนั้นแล้วควรจะวางแผนการเงินให้รัดกุม และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆ ควรเน้นไปที่การออมซะมากกว่าแล้วค่ะ และหากว่าคุณกำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่ก็ควรจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องเงื่อนไขสัญญานะคะ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็ควรจะจัดทำงบประมาณรายเดือน จะช่วยให้คุณเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดียิ่งขึ้นแล้วค่ะ หากว่าคุณสามารถจัดการด้านการเงินได้ดีแล้ว การเงินนี่แหละค่ะ จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยเสริมการเติบโตแบบก้าวกระโดดให้คุณในปีนี้ ด้านความรักและความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีตุล เป็นปีที่ความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีนี้มีทั้งความสดใสและความท้าทายนะคะ หากคุณมีคู่ครองหรือคนรัก ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีตุลก็จะส่งเสริมให้คุณและคู่ของคุณเนี่ยมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์จะมั่นคงแล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญ อย่างเช่นการมั่นหมายหรือการแต่งงาน แต่ในบางช่วงก็อาจจะเกิดความไม่ลงรอยเนื่องจากความเห็นต่างหรือว่าความคาดหวังที่ไม่ตรงกันได้นะคะ สิ่งสำคัญเลยคืออย่าหนีปัญหาค่ะ ให้หันหน้ามาเปิดใจพูดคุยกับคนรัก เพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนโสด ปีนี้เป็นปีที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบคนใหม่ๆที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากการทำงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่คุณทำนะคะ แต่ก็ต้องเตือนให้ระวังว่าอาจจะไปตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของ หรือไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็ควรจะใช้สติและพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ควรใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้ดีก่อนค่ะ ในด้านสุขภาพ ปีนี้ชาวราศีตุลควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ดาวเสาร์ที่ส่งผลในบางช่วงก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระดูกและข้อค่ะ หากคุณเคยมีโรคประจำตัวก็ควรจะตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นกันนะคะ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย ระวังเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันสูง สำหรับด้านสุขภาพจิตหากว่ารู้สึกเครียด ควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าหาวิธีผ่อนคลาย ด้วยกิจกรรมที่ลดความเครียดนะคะ อย่างเช่นการทำสมาธิหรือว่าการเล่นโยคะนั่นเองละค่ะ และขอเน้นย้ำเป็นพิเศษเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่ควรระวังของชาวราศีตุลนะคะ นั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมอง อาการปวดศีรษะไมเกรน ปัญหาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เย็นชื้น และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมทั้งการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ด้วยล่ะค่ะ บทสวดมนต์ การทำบุญเสริมดวง และวัตถุมงคลเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับบทสวดมนต์เสริมดวงของชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะช่วยเสริมสิริมงคล และพลังบวกให้กับชีวิต บทสวดที่แนะนำเพื่อเสริมดวงชะตาและลดเคราะห์กรรมได้แก่บทมหาเมตตาใหญ่ หรืออิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะคะ สวดเป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะก่อนนอนควรที่จะหลีกเลี่ยงการพูดจาที่สร้างความขัดแย้งหรือการใช้คำหยาบด้วยล่ะค่ะ เพราะปีนี้อย่าลืมนะคะว่าคำพูดเนี่ยจะส่งผลต่อชีวิตคุณเป็นอย่างมาก ต่อมาก็คือบทสวดชินบัญชรค่ะ บทสวดที่จะช่วยเสริมสิริมงคลและคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็ควรที่จะจุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือหน้าพระพุทธรูปที่เคารพ ตั้งจิตสงบและกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นก็สวดบทชินบัญชรจำนวนหนึ่งจบหรือเก้าจบ หากไม่มีเวลามากก็สามารถที่จะสวดเพียงบางบทนะคะ โดยเน้นบทที่กล่าวถึงความปลอดภัยและความเจริญรุ่งเรือง บทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เหมาะสำหรับชาวราศีตุลที่ต้องการเสริมดวงด้านการเงินค่ะ โดยวิธีการสวดคือตั้งสมาธิสวดทุกวัน วันละเก้าจบ จะช่วยเสริมพลังงานด้านโชคลาภนะคะ บทสวดมนต์พาหุงมหากา บทนี้เหมาะสำหรับการเสริมสิริมงคลในด้านชัยชนะ ความสำเร็จ และปัญญาค่ะ วิธีสวดจะแนะนำให้สวดทุกวันพระ หรือก่อนเริ่มทำงานที่สำคัญนะคะ และสามารถเสริมบทแผ่เมตตาเพื่อเสริมพลังบุญให้ครอบคลุมได้อีกด้วยล่ะค่ะ บทสวดมนต์แผ่เมตตา การแผ่เมตตาเป็นการเสริมดวงที่ดีสำหรับชาวราศีตุลที่ต้องการสร้างความสมดุลในชีวิตนะคะสามารถสวดบทแผ่เมตตาให้ตนเองและบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ก็ได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ หลังสวดมนต์ทุกครั้งให้ท่องบทอธิษฐานจิตเสริมดวง นอกจากนี้ก็ควรที่จะทำสมาธิหลังสวดมนต์เพื่อเสริมพลังจิต ทำบุญถวายสังฆทานปล่อยสัตว์ หรือตั้งใจทำความดีก็จะช่วยเสริมผลของบทสวด และหมั่นรักษาศีลและเจริญเมตตา จะช่วยให้ดวงชะตาของคุณนั้นดียิ่งขึ้นนะคะ การทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่ชาวราศีตุลมีโอกาสในการสร้างความมั่นคงในชีวิตและก้าวสู่ความสำเร็จในหลายๆด้านค่ะ การทำบุญเสริมดวงในปีนี้ก็ควรที่จะมุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมความสมดุลในชีวิต เพิ่มพูนโชคลาภและปัดเป่าพลังงานลบต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ชาวราศีตุลเนี่ยควรที่จะเสริมดวงด้านปัญญาและความเจริญรุ่งเรือง ด้วยการบริจาคหนังสือสมุดหรืออุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะคะ หรือร่วมสนับสนุนทุนการศึกษา สถานที่ที่แนะนำก็คือวัดที่จัดโครงการช่วยเหลือการศึกษาหรือโรงเรียนในชนบทนั่นเองล่ะค่ะ หรืออาจจะไปบริจาคช่วยเหลือสถานพยาบาลเพื่อเสริมสุขภาพและพลังงานดีๆในชีวิตนะคะ ควรทำบุญกับโรงพยาบาล บริจาคเลือด หรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ อย่างเช่นบริจาคเงินหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ ผลบุญนี้จะช่วยให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของชาวราศีตุลแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะไปทำบุญปล่อยสัตว์ค่ะ ชาวราศีตุลเองก็เหมาะกับการปล่อยปลาปล่อยเต่าหรือว่าช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกกักขังเอาไว้ แล้วก็ปล่อยออกมาสร้างอิสรภาพให้พวกเขานะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมความสมดุลในชีวิต จำนวนสัตว์ที่แนะนำคือ เก้า หรือ สิบสอง ตัว เพื่อเสริมโชคลาภและความรุ่งเรืองค่ะ อาจจะไปถวายสังฆทานที่ช่วยส่งเสริมความสงบนะคะ การถวายสังฆทานเช่นธูปเทียนหรือหนังสือสวดมนต์เป็นการเสริมพลังทางจิตวิญญาณ แล้วก็ควรเน้นถวายของที่เกี่ยวกับการบำรุงศีลธรรม อย่างเช่นน้ำมันตะเกียงหรือผ้าไตรจีวรค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ เช่นการบริจาคน้ำสะอาดหรือร่วมสร้างถังเก็บน้ำในวัด หรือพื้นที่ขาดแคลนก็เป็นการเสริมดวงด้านการเงินให้ไหลลื่นเสมือนสายน้ำนั่นเองละค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะไหว้พระและเสริมดวงชะตากับพระประจำวันเกิดนะคะ และสามารถทำบุญเสริมดวงคู่ได้ด้วย สำหรับคนที่ต้องการเสริมดวงด้านความรักหรือความสัมพันธ์ก็ทำบุญในวันศุกร์ค่ะ โดยถวายดอกไม้หอมเช่นดอกกุหลาบหรือว่าดอกมะลิ หรือไม่ก็อาจจะเป็นดอกบัวก็ได้นะคะ และก็สามารถที่จะร่วมบุญสร้างสะพานหรือทางเดินเพื่อเสริมการเดินทางชีวิตให้ราบรื่น การทำบุญสร้างสะพานหรือช่วยเหลือโครงการสร้างถนนในพื้นที่ชนบทจะช่วยให้ชีวิตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ วัตถุมงคลเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่นคง สร้างความสมดุลและส่งเสริมพลังบวกให้ชีวิตนะคะ ได้แก่จี้หินลาพิส ลาซูลี หินชนิดนี้ช่วยเสริมพลังด้านปัญญา การตัดสินใจ และความสงบในจิตใจ เหมาะสำหรับชาวราศีตุลที่ต้องการสร้างความสมดุลในชีวิตและเสริมความสามารถในการสื่อสารและเจรจา ปีเสีย สัตว์มงคลที่ช่วยเสริมโชคลาภและความมั่งคั่ง ปีเสียยังช่วยป้องกันพลังลบและดึงดูดพลังงานที่ดีในด้านการเงินค่ะ เหมาะสำหรับชาวราศีตุลที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งทางการเงินนะคะ เครื่องรางรูปดอกบัว ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความสงบค่ะ สติปัญญาและความเจริญรุ่งเรือง ก็เหมาะสำหรับการเสริมด้านจิตใจและความสงบสุขในชีวิต พระเครื่องปางสมาธิ สำหรับชาวราศีตุลที่ต้องการเสริมดวงด้านการงานและความมั่นคง พระเครื่องปางสมาธิจะช่วยเสริมพลังงานด้านสติ ด้านสมาธิ และการตัดสินใจอย่างมีปัญญานะคะ หรืออาจจะเป็นกำไลเงินหรือทอง ประดับด้วยอัญมณีสีฟ้าหรือน้ำเงิน สีฟ้าหรือน้ำเงินเป็นสีประจำราศีตุลค่ะ ช่วยเสริมเสน่ห์ความสงบและเพิ่มพลังงานที่ดีในชีวิต ยันพระราหู พระราหูเนี่ยช่วยปัดเป่าภัยพิบัตินะคะ และเสริมดวงในช่วงที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ เหมาะสำหรับชาวราศีตุลที่รู้สึกว่าชีวิตเจอกับอุปสรรคอยู่บ่อยๆแล้วค่ะ เลขนำโชคของชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สามารถเสริมดวงชะตาและนำพาความโชคดีมาให้ ได้แก่เลขศูนย์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสใหม่ๆในชีวิต เลขหกส่งเสริมความสุขความรักและความสมดุลในชีวิต เลขเจ็ดเตรียมพร้อมรับความท้าทายและใช้ความอดทนในการเผชิญกับปัญหา เลขเก้านำพาความสำเร็จและความสมหวังในด้านต่างๆ เลขมงคลที่เสริมดวง ศูนย์ หก เจ็ด และ เก้า การใช้เลขเหล่านี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลได้นะคะ เช่นหมายเลขโทรศัพท์ การเลือกหมายเลขที่มีเลขมงคลเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ เลขทะเบียนรถ การใช้เลขมงคลในทะเบียนรถจะช่วยเสริมความปลอดภัยและความราบรื่นในการเดินทาง หมายเลขบ้านหรือห้องพัก การเลือกเลขที่มีเลขมงคลก็จะเสริมความสุขและความเจริญในที่อยู่อาศัยของคุณค่ะ